สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่าครับผม <coughs> เอาว่า เปิดเกมก่อนครับแป๊บหนึ่ง วันนี้เราจะเล่น Tiny Lands กันไหม เออ <coughs> กด play ไปเลยจ้า อ้าวภาพไม่ตรงว่ะเฮ้ย เดี๋ยว นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เกมจับผิดภาพนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่า Find the difference นะครับ ผมสามารถคลิกขวาคลิกกลาง อ๋อ D A กับ D นะครับ ในการหมุนนะฮะ กด W ซูมเข้ากด S ซูมออกนะครับ โอ้โห เสียงดังจังเลย เราให้คลิกนะฮะ อุ้ย สีที่แตกต่าง อะไรอีก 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 อะไรไม่เหมือนอีกครับ ผมตื่นเต้นจึงเบย นกอ่ะ นกสิฮะ โอ้โห แน่นอนว่ะ ตาดีสุดๆ หมุนอีก หมุนอีก หมุนหาความบกพร่อง นี่ครับ ทั้งหมดมี5อันนะ ใกล้เคียงอ่ะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อีกนิดเดียว ความคืบหน้ามาว่ะ ดอกบัว จบเกมครับ สุดยอด เอาว่าด่าน2หัดเล่นสัก2ด่านนะฮะ อันนี้เป็นการทดสอบสตรีมนะครับ ไลฟ์สดนะฮะ ตรงนี้เหรอเฮ้ยปลาอยู่คนละที่นี่ไง อันนี้ล่ะไซส์ไม่เท่ากันนะครับ มันต้องมีอะไรอีกสินะเดี๋ยวก่อนนะเราอาจจะหมุนนะฮะหมุน เพื่อดูว่า มีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ้ยมันไม่ได้จับเวลาแฮะสงสัยแบบ เลเวลต่ำๆยังไม่ต้องจับเวลา เฮ้ยไม่นี่ยากจังอ่ะเดี๋ยวก่อนนั้นในเรือมีอะไร ปลานี่จัดไปแล้วฮะ แสดงว่าต่อไปนี่ ความแตกต่างน่าจะเป็นที่สีป่ะ เฮ้ย เสียงตัดไม้สมจริงเจิด อะไรอ่ะทำไมมันยากจังอ่ะมีคำใบ้ไหมอ่ะ เรือนี่ เป็นเรือที่แบบว่า ตั้งอยู่นะฮะ โอ้โหยากจริงยังอีกตั้งกี่รูปอ่ะสองนี่ไงบัวไม่เท่ากันนะฮะ ไอ้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นี่ค่อนข้างยากนะครับผมมองไม่ค่อยออกนะ เอาว่ะ ยากจริงยากจริง หมุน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  หมุนไปเผื่อเจออะไร เฮ้ยของบนเรือนี่ไงผ่านแล้วครับโอ้โหปลดล็อก achievement เต็มเลย โอเคครับอันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะเดี๋ยวผมออกก่อนละกัน ดูเซแล้วเวลาจะลง Steam นะฮะเดี๋ยวผมก็กดเป็น N นะครับ บายบาย